มาอีกคลิปหนึงครับผม มาเบิ่งบรรยากาศ ที่ป่าเช่นเคย กับ ถ้ำพวงนะ ถ้ำพวงอยู่บนน่าจะเลื่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งถ้ำพวงกันเลยนะครับ นี่ เห็นอยู่บ่ครับคุณ นู่น หมดเท่าไหร่หมด9บ่ อันนี้คือถ้ำพวง ประวัติความเป็นมาจักว่าจะได้ถ้ำพวงเพิ่นก็ได้ นี่นะครับ อู้ย กินสุดยอดขนาดเลย โน่นนะครับ เข้าไปชมบรรยากาศ ถ้ำพวงกันเลย ก็มีคนมาพักผ่อนอยู่นะครับ มีคนมาคนมานอนอยู่ แต่ว่าก็ กิน สุดยอดนะครับ กิน ขี้เกียจ กินแบบว่า อับชื้นในจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ก็เลยว่า โอ้ ถ้ามานอนพักนี่ก็ ต้องหาผ้าปิดจมูกมานำนะครับ แต่ว่า ช่วงฤดูนี้ก็ ความชื้นหลายนะครับ ก็บ่ปานใดนะครับ แต่ว่าท่านที่เพิ่นมา เดินทางมามีความชินความหยังก็ เห็นร่องรอยการก่อไฟก่อหยังอยู่นะครับเนาะ เอานี่นะครับ บรรยากาศถ้ำพวงเนาะ